ครับวันนี้ไปที่แมนยูนะครับ บอลเข้าเจ็ดวันติดแล้วครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่ม เก้าหนึ่ง Sport Club
สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเกียร์ ฟอเวิร์ด เองครับค่ำคืนนี้เราก็จะมาสวยทุกบิล ฟินทุกคู่ไปด้วยกันกับผมเหมือนเดิมนะครับโดยที่ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนวันอังคารนะครับแต่มีพรีเมียร์ลีกลงเตะกันอยู่ สี่ คู่นะครับเดี๋ยวจัดกันให้แน่นอนครับสามคู่น่าเชียร์พรีเมียร์ลีกกันไปเลยแล้วกันครับวันนี้นะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยก่อนจะไปรับชมกันนะครับฝากทุกคนหน่อยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานผมด้วยนะครับและที่สำคัญสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะเข้าบ้านอยู่กับผมนะครับบ้านฟุตบอล ฟอเวิร์ดเนี่ยยินดีต้อนรับเลยต้องบอกว่า VIP ของเราวันละหนึ่งคู่ในบ้านที่ผมวางไว้ให้เนี่ยเมื่อคืนนี้นะครับทำสถิติต่อเนื่องนะครับครึ่งเดือนเข้าไปแล้วครับที่ผมพาทุกคนฟินวันละหนึ่งคู่มานะครับอันนี้ไม่ได้นับรวมกับอัลบั้มนะครับอัลบั้มเนี่ยโอ้โหฟินกันจัดมาแต่เมื่อคืนเนี่ยต้องยอมรับกันตรงๆว่าอัลบั้มเนี่ยหลุดไปหนึ่งคู่นะครับนั่นก็คือไอทักแฟรงก์เฟิร์ตไม่งั้นเนี่ยต่อเนื่องยาวๆครับนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ VIP เราครึ่งเดือนแบบนี้เนี่ยผมมองว่าใครที่อยากได้เน้นๆหนักๆนะครับหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์มีคำอธิบายอยู่นะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับคืนนี้ก่อนนะครับไปกันที่คริสตัลพาเลซนะครับจะเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่านะครับคู่นี้นัดที่แล้วเจอกันมาล่าสุดนะครับเล่นบ้านแอสตันวิลล่าวิลล่าเนี่ยเสมอกับพาเลซไป สองสอง นะครับก่อนหน้านี้นะครับในคาราบาวคัพนะครับคริสตัลพาเลซบุกไปชนะวิลล่าได้จะสังเกตว่าคริสตัลพาเลซมีสถิติที่ดีนะครับเวลาที่เจอกับวิลล่านะครับช่วงนี้ผลงานพาเลซดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตานะครับพวกเขาชนะได้สามจากห้าเกมหลังสุดนะครับถ้าเทียบกับวิลล่าวิลล่าก็ดีนะครับเกมที่แล้วเพิ่งจะเฉือนชนะเชลซีในช่วงท้ายเกมได้ด้วยนะครับก็ถือว่ามีผลงานที่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่วันนี้ครับความได้เปรียบตกเป็นของคริสตัลพาเลซมากกว่านะครับพวกเขาได้เล่นในบ้านตัวเองกับกระแสวันนี้มาเหมือนไหนเหมือนกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นกระแสที่ผมมองว่าพาเลซอาจจะดูเหนือกว่าอยู่หน่อยๆนะครับแต่ก็ ไม่ได้รู้สึกว่าเหนือกว่ากันมากนะผมว่าคู่นี้สูสีจริงๆนะครับแต่ถ้าจะมองนะครับคู่นี้ผมก็คงต้องมองไปที่เจ้าถิ่นนะครับอย่างคริสตัลพาเลซนะเชื่อว่าวันนี้จะเปิดบ้านและเฉือนชนะวิลล่าได้ครับจากผลงานที่กำลังดูดีแบบนี้นะครับและคู่ต่อไปครับคู่ที่สองนะครับไปกันที่ทางด้านของสิงห์บลูเชลซีนะวันนี้จะเปิดบ้านพบกับนักบุญเซาท์แฮมป์ตันคู่นี้ผมก็ยังรู้สึกว่าเชลซีเนี่ยนะครับถือว่ายังมีผลงานที่ดูจับต้องได้มากกว่านะครับมากกว่าทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันอยู่ดีนะครับจริงๆแล้วเชลซีคงจะไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับกับการที่พวกเขาเนี่ยนะครับเล่นวันนี้นะเพราะว่านัดก่อนหน้านี้เจอกันเกมเยือนเนี่ยเชลซีก็บุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ถึงห้าประตูต่อหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้กลับมาเล่นในรังตัวเองเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าทีมอย่างเชลซีเนี่ยยังมีโอกาสที่จะชนะทางด้านของ เซาได้อยู่พอสมควรนะครับปลดล็อกเพราะว่าพวกเขาเนี่ยแพ้มาสามนัดรวดแล้วนะครับผมว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ปลดล็อกของเชลซีได้แต่ว่าด้วยกระแสวันนี้ครับมารุนแรงมากเลยทีเดียวนะครับผมว่าไปถึงสองลูกเนี่ยก็ดูไม่ค่อยดีนักนะครับสำหรับเชลซีนะครับแต่ด้วยความที่ว่าผมยังมองว่าด้วยคุณภาพของเชลซีอ่ะก็ยังเหนือกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าลุ้นทางฝั่งเชลซีจะดูลุ้นง่ายกว่านะว่าถ้าเชลซีจะไม่ไปถึงสามลูกเนี่ยก็โอกาสที่จะมาถึงสองลูกก็น่าจะพอมีนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็อยากให้คนมองที่เชลซีไว้ก่อนแล้วกันสักสัก หนึ่งจุดเจ็ดห้า เนี่ยผมว่ามองได้นะถ้าเกิดสองลูกมาเราก็ฟินกันอยู่ครึ่งหนึ่งแล้วก็โอเคนะครับไปต่อกันที่คู่สุดท้ายครับไปกันที่คู่ของไบรตันนะครับจะเปิดบ้านพบกับบอร์นมัธนะฮะไบรตันผลงานชนะสามนัดรวดนะครับในขณะที่ทางฝั่งของบอร์นมัธเนี่ยชนะได้สองจากห้า สี่เกมหลังสุดนะครับถ้าเอาห้าเกมเนี่ยชนะได้สามเกมล่าสุดเพิ่งจะไปแพ้กับวูฟมานะบอร์นมัธแล้วก็โดนใบแดงด้วยติดโทษแบนด้วยนะครับวันนี้บอร์นมัธมาเล่นเกมเยือนนะครับเจอไบรตันก็ผมว่าคู่นี้เป็นคู่ที่คงไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับถ้าจะมองหน้าบอลเนี่ยผมว่ามองลำบากแต่ผมว่าโอกาสที่จะออกบนๆเนี่ยมีค่อนข้างสูงอยู่แล้วว่าไบรตันเองเวลาเล่นบอร์นมัธเนี่ยทีไรเนี่ยก็ส่วนมากจะมองไปทางบนๆได้นะครับแล้วก็ผมว่าวันนี้โอกาสที่จะเป็นบนเนี่ยน่าจะมีสูงครับเชียร์ที่บนนะครับคู่นี้นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันครับกับสามคู่น่าเชียร์ในค่ำคืนนี้ครับลองไปตามมาดูนะครับวันนี้ผมเกียร์ฟอเวิร์ดต้องขอตัวลาไปก่อนและการเจอกันใหม่คลิปหน้าวันพรุ่งนี้ครับขอให้ค่ำคืนนี้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ
Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.